เรียนท่านปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดท่านสุริยะวิริยะสวัสดิ์ที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางสาวสุนีสุทธิวานิชพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดในนามของผู้จัดงาน ขอกล่าวขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ในวันนี้
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาในวันที่ 30 มกราคม 2558 นายสุริยะวิริยสวัสดิ์ ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เดินทางเป็นประธานเปิดงานตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ ณ บริเวณลานศูนย์จำหน่ายสินค้าotopจังหวัดร้อยเอ็ด ถนนราชการดำเนิน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด และเครือข่ายotop
จากการกล่าวรายงานของท่านพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดจะเห็นได้ว่า จังหวัดร้อยเอ็ดเราได้ให้ความสำคัญ และก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพด้านการเกษตร ผู้ผลิตผู้ประกอบการotop ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ในราคาที่ไม่เป็นธรรม
นายสุริยะวิริยสวัสดิ์ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดแนวทางเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร และผู้ประกอบการotopให้ได้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าที่แน่นอน และมีระยะเวลาต่อเนื่อง ตามนโยบายของรัฐบาล สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่เป็นธรรม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร และผู้ประกอบการotopและกระจายรายได้สู่ประชาชนโดยตรง สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร และกลุ่มผู้ประกอบการotopซึ่งต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้มีการบูรณาการร่วมกันในครั้งนี้
ทำการค้าการขายให้ได้กำไรมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้เป็นที่ต้องตาต้องใจถูกใจลูกค้าให้มากยิ่งขึ้นนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ณบัดนี้ครับ
นางสาวสุนีสุทธิวานิชพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวว่าการจัดตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้เป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคมลดค่าครองชีพและสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบอาชีพด้านการเกษตรและผู้ผลิตผู้ประกอบการotopซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ได้ในราคาที่ไม่เป็นธรรมจึงได้กำหนดแนวทางที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการอาชีพทางการเกษตรและผู้ผลิตผู้ประกอบการotopและผู้บริโภคได้มาพบกันในสถานที่ที่กำหนดมีระยะเวลาการจัดเป็นประจำแน่นอนโดยมีสินค้าที่จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลิตภัณฑ์otopที่ประชาชนนำมาจำหน่ายเองร่วมกับสินค้าจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดโรงงานภาคเอกชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด
ค่ะ ตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้นะคะเป็นการขับเคลื่อน กิจกรรมตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะ โดย เป้าหมายและวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการที่จะช่วย ในเรื่องของทำให้ผู้ประกอบการทำให้เกษตรกรนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าด้านการเกษตรสินค้าพืชผักปลอดสารจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนั้นก็จะเป็นสินค้าจากผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เราเรียกว่า otop นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เสริมในส่วนที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้เรื่องของค่าครองชีพจะเป็นปัญหาสำคัญนะคะค่าครองชีพสูงเราก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ เสริมจากสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค จากสินค้าธงฟ้า สินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมาเสริมกันอันนี้ก็คือจะเป็นช่วยในเรื่องของลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนทั่วไปที่มาจับจ่ายใช้สอยนะคะในตลาดของเราด้วยก็เป็นเรียกว่า two in one ในตัวนะคะคือทั้งเรื่องของเพิ่มรายได้เรื่องของลดรายจ่ายแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการ เราได้สินค้าที่เป็นสินค้าคุณภาพสินค้าปลอดสารนะคะสินค้าเกษตรอินทรีย์อะไรต่างๆก็จะทำให้เราดูแลในเรื่องของสุขภาพไปด้วย ก็ขอให้ ทางพวกเรานะคะสื่อมวลชนก็ดีหรือประชาชนทั่วไปในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ช่วยกันมาอุดหนุนสนับสนุน จับจ่ายซื้อสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็ได้ช่วยทางประชาชนในชุมชนด้วยนะคะแล้วท่านก็จะได้ ซื้อสินค้าถูกด้วยค่ะสินค้าคุณภาพด้วยเวลาเปิดทำการเราเปิดทุกศุกร์นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปช่วงเวลาก็8 โมงเช้าถึง3 โมงเย็น แล้วกิจกรรมของพวกเราก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนคนเดินนะคะสาเกตนคร ของทางหอการค้าจังหวัดนะคะก็จะเคลื่อนจากที่นี่ไปสมทบกันในตอนเย็นจาก3 โมงเย็นไปจนถึง4 ทุ่มนะคะถ้าท่านยังไม่สามารถที่จะมาได้ทันก็สามารถไปต่อได้ที่ตลาดคนเดินถนนคนเดินสาเกตนครที่ถนนราชูปการข้างโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ เปิดบริการทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา โดยการจัดจำหน่ายสินค้า otop ทุกประเภทจากทุกอำเภอรวม 20 อำเภอ สินค้าการเกษตร สินค้าหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สินค้าอุปโภคและบริโภคตามโครงการธงฟ้าของพาณิชย์จังหวัด ประเภทของกินของใช้ที่มีคุณภาพปลอดภัย อาทิเช่น ปลาส้มชื่อดังจากอำเภอต่างๆ แหนมหมู เนื้อแดดเดียว ผักปลอดสารพิษ ผ้าไหมชื่อดัง สินค้าอุปโภคและบริโภคมากมาย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด สำนักงานการค้าภายในจังหวัด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานแรงงานจังหวัด และสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดค่ะ